แทนที่มันจะนะครับอธิปรายไม่ไว้วางใจพิพัฒน์วัด ปากา วัดนะครับนามสกุลผมนะครับจำไม่ได้ครับนะ พิพัฒน์นะครับ ไอ้รัฐมนตรีแรงงานและรัฐมนตรีแรงงานครับพี่น้อง ไหนหรือยังครับ นะแทนที่มันอธิปรายพวกนี้ไม่อธิปรายเลยนะครับ นะไอพิพัฒน์เนี่ยครับ นะเห็นหรือยังสสใหญ่ทางใต้ครับที่ขนเงินไปนะครับ พันล้านเนี่ยครับพี่น้องทนายอั๋นเปิดเผยนี่ครับพอพานก็คนนี้แหละครับขนเงิน <laughs> เห็นหรือยังครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราได้เห็นครับแต่ตอนนี้มันยังโอ้โหรักชาติครับไอพิพัฒน์ นะ ไอพิพัฒน์ถ้ามึงรักชาติจริงเว้ยนะมึงคืนเขากระโดงครับให้หลวงครับ คืนเขากระโดงสิครับถ้ามึงรักชาติจริงนะพิพัฒน์ นะถ้ามึงรักชาติจริงครับ 4,000 ล้านครับ มึงต้องคืนนะครับคืนคลังครับ เพราะว่ามันเป็นการเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้จริงๆครับพี่น้อง นะเห็นแก่ได้หน้าด้านๆหน้าไม่อายครับ เอาเงินไปให้เนวินแข่งรถได้ยังไงครับแข่งรถมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้อง นะ เอาเงินภาษีของประชาชนทั่วประเทศครับไปเทลงจังหวัดบุรีรัมย์ครับเอาไปให้เอกชนนะถ้าไปแจกชาวบ้านเนี่ยผมไม่ว่าเลยพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องบุรีรัมย์รู้ไหม เงินลงไป 4,000 ล้านท่านได้อะไรครับ นะและพี่น้องจะเลือกมันแบบนี้แหละครับ มันก็รวยแต่เห็นไหมมันบอกว่า2 เดือนครับ2 เดือนยังรวยขนาดนี้มึงรวยไงมึงพูดถูกไอ้อนุทินมึงรวยไง 4,000 ล้านลงไปแล้วครับพี่น้อง นะคดีมึงเนี่ยหลุดหมดครับคดีมึงดองไว้หมดหลุดหมดครับนะแล้วก็มาใส่ร้ายอุ๊งอิ๊งครับไม่มีนะไม่ไปนะครับเป็นแคนดิเดตนะครับนะไม่ไปครับ นะไม่ไปออกรายการครับพี่น้อง <laughs> มึงจะพูดอะไรครับไม่มีครับ มันจะจ้องจับผิดเพื่อไทยอย่างเดียวครับตอนนี้มันส่งแล้วครับส่งลูกกระจอกมันแล้วครับไอ้ชาญชัยไอ้สมสันโพคง ไอ้สมชายแสวงการครับนะ <laughs> ไอ้ทนายนกเขาครับมันส่งลูกน้องมาแล้วนะมันนี่ไม่หาเสียงครับพี่น้องนี่ครับมันจะเล่นเพื่อไทยครับ พี่น้องคนไทยเราต้องเลือกมากๆครับ นะเลือกมากๆเลยนะครับ500เสียงนะครับ500เสียงไปเลือกรัฐบาลครับ นะถ้าต้องการรัฐบาลอย่างเพื่อไทยท่านต้องเลือกสสให้มากที่สุดครับ ให้เกินเห็นไหมครับ ให้เต็มสภาไปเลยครับนะเพราะว่าตอนนี้ลูกกระจอกมันออกแล้วครับ นะลูกกระจอกขี้ข้าร่างทรงของพวกเผด็จการ3 ปออกแล้วครับไอ้ชาญชัยครับ นะมันเอาทักษิณติดคุกครั้งที่สองยังได้เลยครับไอ้ชาญชัยไอ้สมชายแสวงการพวกนี้คือลูกทาสที่ปล่อยไม่ยอมหนีครับพี่น้องมาร้องแล้วมาร้องนโยบายเลยครับ แต่พวกมันไม่มีนโยบายพี่น้องต้องเข้าใจนะ มันไม่พูดถึงเรื่องนโยบายครับเพราะว่ามันจะเล่นเพื่อไทยครับพี่น้อง นะมันจะเล่นเพื่อไทย แต่ผมอยากจะฝากพี่น้องให้ตื่นครับให้เลือกเพื่อไทยครับ500เสียงไปเลย สู้กับพวกมันครับ สู้กับพวกที่มันไม่เคยทำอะไรสมัยก่อนเห็นไหมพี่น้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ให้พี่น้องอะไรบ้าง นะไอ้หมอปลานี่ก็ออกมาครับผิดเวลาแล้วหมอปลาไอ้ควายปลาหาแดกกับผี หาแดกกับธูปเทียนมึงนะ <laughs> โอ้ยปลา <laughs> โอ้โหงานมึงคือทุบศาลเจ้าครับ ไปทุบศาลเจ้า ผีเจ้าเข้าทรงครับ นะมึงรู้เรื่องหาอะไรเรื่องการเมืองครับขายฝันขายฝันอะไร นะ นี่ครับเป็นการโชว์โง่อีกครับ มันขายฝันอะไรกูถามหน่อย นักการเมืองเขาก็ต้องมีนโยบายไม่ใช่เหรอครับ เขามีนโยบาย นะมึงจะเลือกเอาอะไรล่ะครับ ในเมื่อนะครับเขาเสนอนโยบายประชาชนเขาเลือกไปแค่นั้นมึงจะให้เขาทำยังไงครับ นะถ้าเขาเป็นรัฐบาลพรรคเดียวถ้าเขามีกฎหมายรัฐธรรมนูญเหมือนกับปี 40 อย่างทักษิณเขาทำไมถึงทำได้ นะมึงต้องย้อนให้เป็นครับมึงต้องพูดให้เป็นไอ้หมอปลาไอ้ควาย นะหาแดกกับธูปกับเทียนมึงเนี่ยครับหากินกับฝี หากินกับผีครับพี่น้องแล้วมึงจะมาพูดมึงจะรู้เรื่องหาอะไรเรื่องการเมืองครับบอกว่าขายฝันขายฝันครับนะเขาก็ต้องพูดเรื่องนโยบายไง ไม่ใช่ว่าเขาด่าเหมือนมึงครับ ถ้ามึงแน่จริงมึงก็ตั้งพรรคการเมืองที่หมอปลาลูกศิษย์มึงเยอะเนี่ยมีแต่ผีทั้งนั้นเลย นะถ้าแน่จริงมึงก็เลือกนะมึงตั้งพรรคการเมืองมาแข่งกับเขาถ้ามึงมีดีกว่าเขาครับ นะมันจะทำได้หรือไม่ทำได้มึงต้องดูบริบททางการเมืองในสภา พรรคเพื่อไทยนะครับไม่ใช่เป็นเจ้าของประเทศไม่ใช่เป็นบริษัทมึงรู้ไหม มันเป็นของคนทุกคนในเมื่อเขาเลือกไปแค่นั้นเขาก็ทำได้แค่นั้นครับ นะเขาเลือกไปนะครับ เอายกตัวอย่าง เขามีเงินไป1,000 บาทมึงจะให้เขาทำ10,000 บาทได้ยังไงครับ เขามีเงินหมื่น บาทมึงจะให้เขาทำล้านบาทได้ยังไง เขาได้เสียงแค่นั้นครับอันดับสองแท้ครับได้อันดับสอง นะถ้ามึงแน่จริงมึงก็บอกสิเขาบอกลูกศิษย์ลูกผีลูกหามึงน่ะมาเลือกเยอะๆสิครับถ้าเขาทำไม่ได้เหมือนกับประเทศอเมริกาเห็นไหมนะเขาเลือกเป็นฝ่ายเลยครับ นะเขาเลือกเป็นฝ่ายเลย นะอย่างทรัมป์ไบเดนอย่างนี้สองพรรคอย่างนั้นเนี่ยมึงถึงโทษเขาได้ขายฝันทำไม่ได้ แต่นี่โอ้โห10 กว่าพรรคเว้ย พรรคนุ่นก็ดาบสั้นพรรคนี้ก็ดาบยาวพรรคนั้นก็นะครับนะสนับมือครับ พี่น้องครับ นะ มันจะทำได้ยังไงครับ ผมไม่เคยเห็นนักวิชาการพูดเรื่องอย่างนี้ครับ นะพูดแบบนี้ไม่มีครับ คือทำไมเขาทำไม่ได้ นะครับ นะ ทำไมเขาทำไม่ได้เพราะว่ามันมีข้อจำกัดนี่ครับ มันมีข้อจำกัด ถ้าเป็นรัฐบาลพรรคเดียวเนี่ยครับเขาอยู่ครบ4 ปีทำไม่ได้ ไอ้หมอปลากูจะสอนมึงนะเรื่องการเมืองครับ นะเศรษฐาครับเป็นปีเดียว <laughs> อุ๊งอิ๊งเป็นปีเดียว2 ปีมีนายก2 คนกูถามหน่อย นะแล้วเป็นรัฐบาลมีพรรคร่วมมีไอ้หนูผีไอ้หนูผีมันก็ขวางไง ขวางทุกเรื่องไงมึงไม่รู้เหรอไอ้หมอปลาไอ้ควาย <laughs> กูเพิ่งรู้ว่ามึงโง่นะถ้ามึงไม่ออกมาพูดนี่กูไม่รู้ว่ามึงโง่ได้ขนาดนี้ไอ้หมอปลา กูงงเว้ยกับวิธีคิดของพวกมึงครับ นะมึงคิดได้ยังไงว่าเขาทำไม่ได้เขาทำได้แต่เขายังทำยังไม่เสร็จมึงต้องพูดอย่างนี้ครับเหมือนกูพูดเนี่ยเขาทำอย่างเงินดิจิตอลวอลเล็ตเขาก็ทำไงเขาก็แจกกลุ่มเปราะบางไปแล้วครับ14 ล้านกว่าคนครับแล้วก็แจกกลุ่มเปราะบางก่อนครับมันก็เป็นโครงการเป็นโครงการไปครับ นะเห็นหรือยังมึงยังไม่รู้เรื่องเลยครับว่าเขาทำอะไรไม่ได้ เขาทำยังไม่เสร็จครับถ้าเขาครบ4 ปีเขาทำไม่ได้นั่นแหละมึงจะต้องเปลี่ยนแปลงเขามึงจะต้องด่าเขาบอกว่าขายฝันทำไม่ได้ครับเหมือนทักษิณก็ทำไมถึงทำได้เขาบอกว่าเขาจะนโยบายท่านทักษิณเขาบอกว่าอาจจะทำสนามบินสุวรรณภูมินะครับจะปฏิรูป การจะปฏิรูปนะครับนะข้าราชการ จะนะครับกองทุนหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านละล้านเห็นไหม30 บาทรักษาทุกเขาทำทำไมท่านถึงทำได้ มึงต้องย้อนไปสิครับ ถ้ามึงโชว์โง่อย่างนี้มึงอย่าออกมาพูดครับมึงไปทุบ นะครับไปทุบศาลเจ้าดีกว่าครับนะ <laughs> หากินกับผีนี่ยังมาพูดเรื่องการเมืองครับพูดก็ต้องให้มันรู้จริงครับมันต้องอธิบายความเป็นครับ นะไม่ใช่ว่ามาแบบโชว์โง่โชว์โง่ครับอวดเก่งครับ อวดฉลาดครับนะแต่โง่ครับคนโง่อวดฉลาดครับอย่ามาพูดเรื่องการเมืองครับ มึงต้องรู้ให้จริงครับนะเรื่องการเมืองไอ้หมอปลาไอ้ควายครับ นะกลับบ้านเถอะกลับสำนักมึงครับนะ <laughs> กูดูแล้วเหมือนกับคนไม่เต็มบาทนะมึงเนี่ย <laughs> มึงยังออกมาโอ้โหขายฝันขายฝันขายฝัน นะครับจุลพันธ์เขาพูดครับมันก็ขายฝันตรงไหนล่ะครับ นะแล้วพวกมึงไม่มีนโยบายเลยนะพรรคที่พวกมึงเชียร์นะครับ นะเห็นไหมครับอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะยกเครื่องประเทศ เขาจะเปลี่ยนแปลงประเทศให้มันดีขึ้นไงแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ เขาไม่สามารถที่เอาไปปืนจี้หัวนะครับ ว่าต้องเลือกเขานะครับขึ้นอยู่กับคุณภาพของคนไทยแล้วครับ นะเราจะได้วัดผลนะครับ ว่าคุณภาพของคนไทยมันดีขึ้นไหมโดยเฉพาะภาคใต้ดีขึ้นไหมเรื่องการบ้านการเมือง คุณจะเลือกเอาอะไรครับ นะคุณจะเลือกเอาอะไร เพราะว่าตอนนี้โลกมันแข่งขันโลกมันล้อมเราหมดครับ เราจะเลือกผู้นำโง่ๆผู้นำนะครับขายไข่ชั่งกิโลอย่างนี้ครับเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วเรื่องเหมือนกับไอ้ชวนไม่ได้ครับ เอาที่สปก.ไปแจกนะครับหัวคะแนนหนึ่งไม่ได้แล้วครับ ทำโรงพักล้างเนี่ยไม่ได้เราต้องเลือกนักการเมืองพรรคการเมืองครับรุ่นใหม่เปลี่ยนแปลงครับนะถ้าคุณไปเลือกเดิมๆอย่างที่ว่านะเดิมๆก็ได้ส้มเน่าไงครับส้มเน่าก็ได้อนุทินไงครับ <laughs> เพราะว่ามันไม่มีอะไรหาเสียงครับ นะเห็นไหมครับพิพัฒน์ วัชิระนะครับนะไอพิพัฒน์นี่ครับพี่น้อง ต้องเข้าใจนะครับ มันคุมนะครับ มันคุมประกันสังคมพี่น้อง เห็นไหมครับ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับแอป800กว่าล้านพี่น้องใช้ไม่ได้เลยนะครับ เข้าไปมีแต่ผานเงินครับ